เอ้ย โดนไปหนึ่งทีนะครับ ตกใจหมดเลยฮะอะไรเนี่ย
さよなら。
เอาละ วิ่ง ตามเอมิลี่ครับเร็ว ไปไหนแล้วเธอวิ่งโคตรเร็วเลยเอมิลี่ ฉันกลับมาแล้ว โรงเรียนแสนสุข เอาล่ะสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่ ไปสารภาพความรู้สึกของฉันกับเธอ หวังว่าเอมิลี่ จะได้รับความรู้สึกของฉัน เดี๋ยวมีอะไรอยู่บนโต๊ะลองดูหน่อยสิ นี่มันจดหมายอยู่บนโต๊ะนี่นะ กด enter เนี่ย <laughs> ฉันจะรออยู่ใต้ระฆังบนด่านฟ้า ใครส่งมากันนะไปที่ด่านฟ้ากันเถอะ ก็ <laughs> มากินะจังยังไงล่ะ เอาละฮะสวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับ อยู่กับผม KunYUKI นะฮะแล้วก็วันนี้เรากลับมากันในเกม Love Love School Days นะครับ ผมคิดถึงมากคิดถึงน้องมากินะจัง ก็ที่ผมกลับมาวันนี้ก็มีฉากจบใหม่นะฮะ ก็ไม่ต้องพูดทำพร่ำเพลงนะครับเรา ไปหามากินะจังกันเลยดีกว่า คิดถึงน้องใจจะขาด ยังน่ารักเหมือนเดิม
かわいい。急に呼び出したりしてごめんね。
ขอโทษนะที่อยู่ๆก็เรียกมาแบบนี้น่ะ แล้วมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
君にどうしても伝えたいことがあるの。
คือว่าฉันมีเรื่องที่ว่ายังไงก็อยากจะบอกเธอให้ได้ เรื่องที่เธออยากจะบอกฉันอย่างนั้นเหรอ
私、君と過ごした日々をただの思い出にしたくない。
ฉันไม่อยากให้ เวลาที่เราใช้ร่วมกันมันเป็นแค่ความทรงจำเท่านั้น
これからもずっと君と一緒にいたいんだ。
ฉันอยากจะอยู่กับเธอตลอดไป นั่นมัน
君が好きです。
ฉันชอบเธอ
卒業してからもずっとそばにいてください。
เธอจะอยู่กับฉันไหมหลังจากที่เราจบการศึกษากันแล้วน่ะ
<laughs> 急にこんなこと伝えてごめんね。
ขอโทษนะที่จู่ๆก็กระทันหันแบบนี้น่ะ
迷惑だったよね。
คงจะรบกวนสินะ ฉันก็มีคิดถึงมากินะเหมือนกันน่ะ
ちゃんと気持ちを伝えてよかった。
ฉันดีใจนะที่เธอรู้สึกแบบเดียวกันน่ะ
ねえ、知ってる？この学校の伝説を。
รู้จักตำนานของโรงเรียนนี้ไหม
屋上のベルの下で結ばれた二人は永遠に離れることはないっていう伝説。
ตำนานที่บอกว่าที่คนสองคน สัญญาที่จะอยู่ด้วยกันใต้ระฆังพวกเขาจะไม่มีวันแยกจากกันอีก
これからも二人は永遠に一緒だね。
พวกเรามาอยู่ด้วยกันตลอดไปเถอะนะ เอาละฮะ ไม่ผมดูไม่ใช่อะไรผมคิดถึงนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปสู่ความเป็นจริงกันดีกว่านะฮะ เอาละ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับถึงผมจะบอกว่าคิดถึงน้องมากินะจังแต่ว่าในคลิปนี้ฉากจบที่เราจะมาเก็บมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมากินะจังเลยครับแต่เกี่ยวกับเอมิลี่ต่างหากนะ คือมันมีฉากจบใหม่มานะครับหลายฉากจบเลยก็เดี๋ยวผมคงเล่นได้หลาย part เลยนะครับดีใจมากเลย ก็ สำหรับที่ผมสนใจเพราะว่าที่เราเล่นมาก่อนหน้านี้เราไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับเอมิลี่เลยนะผมก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามารู้ไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ เราต้องไปหาเอมิลี่ให้เจอซะก่อนนะครับ หาเอมิลี่ให้เจอซะก่อน แล้วก็หาข้อมูลของเอมิลี่นะครับเอาไปใช้กับเธอเหมือนกับที่เราทำกับโยชิกินะ เพื่อนรักของเรา My Brother นะครับ มันใช้ยังไงนะ กด F โอเค อันนี้หนาสาวหัวชมพูนะครับ โดนแบบนี้ทุกรอบ นั่นมากินะเหรอนะ มา mark เอาไว้ดีกว่าเราจะได้ไม่หลงนะ รู้สึกว่ามันไม่เคยช่วยอะไรเราเลยนะครับ อันนี้ไม่อ่านนะครับ เอาล่ะผมว่าเราควรจะสิ่งที่เราควรจะทำก็เรา mark ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าเราออกมาจากทางนี้นะฮะ แล้วก็ เกมนี้มันเป็นเขาวงกตนะครับ ทางนี้เป็นทางตันเลยเนี่ย ผมคงต้องวิ่งหาของเอ๊ะมันเหมือนมันมีห้อง เฮ้ยมากินะจังเหรอได้ยินเสียงเปิดประตูนะครับ เหมือนมันมีห้องไปต่อได้ มากินะจังหรือเปล่านะ ผมได้ยินเสียงเปิดประตูนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะครับ เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปห้องทางนี้เลยเราต้องหาของนะครับแป๊บหนึ่งนะอุ๊ย ออกมาจากห้องนี้หรือเปล่าน้อง มากินะจัง ปิดประตูไม่ได้ยินเสียงปิดประตูหรือเปิดประตูนะครับ ประตูก่อนละกัน เฮ้ยเสียงใกล้มาก อันล็อกเราไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ เหมือนเดิมนะเปิดแล้วคือค้นแล้วนะ มากินะจัง โอ้ยน้องใกล้มากได้ยินเสียงครับอยู่ข้างหลังเราฮะ เก็บไว้เดี๋ยวเจอมากินะจังเราจะได้ให้น้องนะครับ ขนมปังโอเค ได้ทั้งสองอย่างเลยขนมปังดีกว่าขนมปังต้องโยนนะ ขนมปังแล้วกัน อีโทร ไอ้ตรงนั้นเป็นไอ้นี่ปะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ โถงอะโถงทางเดินอะ เฮ้ยอะไรอะอันนี้ของใหม่นะครับ เฮ้ยของใหม่ทุกคน แต่คิดว่าเราคงไม่ได้ใช้อะไรกับตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นฉากจบอื่นนะ แน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน part หน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะครับยังไม่เจอเอมิลี่ยังไม่เจอเอ้ย
見つけ、もしかして動画を撮影してるの？
เฮ้ยเอ้ยตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่นะ
じゃあこんな画像を表示されると大変なことになっちゃう。
น้องจะทำแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับน้องรอเล่นนะ
じゃーん。
ไม่รู้ว่า part เก่าๆนี่ผมเคยให้ดูหรือยังนะแต่ว่ามีแบบนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ごめんね。びっくりした。でも盗撮してる君が悪いんだよ。驚かせたお詫びに私が代わりに言っといてあげる。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。
กด subscribe ด้วยขอบใจครับมากินะที่บอกให้มากินะจังที่ไปก่อนละ AI มากินะจังรู้ด้วยว่าเราอัดวิดีโออยู่นะครับ แหม อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราเอานี้ก่อนดีกว่าผมโยนไม่ทันว่ะเมื่อกี้น้องมาแบบเร็วมาก เร็วเหมือนบิงมานะครับ โอเคเหมือนจะหมดไปแล้วนะครับ เอ้ย เงี้ยจัง โอเค มานั่งเจ็บไปแล้วไปไหนต่อดีไปนี่ เฮ้ยทางตัน แย่แล้วทางตันอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร hammer ไม่รู้ทำอะไรได้ ทางนี้ ตอนนี้เราต้องหาข้อมูลเอมิลี่นะครับ แย่แล้วแย่แล้วทางนี้ทางตัน hammer ทำอะไรนี่ คิวก่อนแล้วกันนะ เราใช้กล้องถ่ายนะเมื่อกี้ผมโลกนะครับลืมนะ ห้องดนตรี อันนี้เหมือนจะเอาไปซื้อได้นะครับ Data ของเอมิลี่อยู่ไหนเนี่ย เอ้ย โดนไปหนึ่งทีนะครับ ตกใจหมดเลยฮะอะไรเนี่ย ทางตันแย่แล้วปิด ปิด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  ทำไงดีอะ เราต้องจู๊กอะฮะ เฮ้ยน้องไปแล้วเอาโอเค นี่อะไรเนี่ย เมื่อกี้เจอ jump scare ตู้นะครับตกใจ อันนี้น่าจะเป็นของฉากจบใหม่แน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะ วันนี้ไม่ใช่เป้าหมายเราอะครับ เอาละฮะผมเจอ ของเอมิลี่แล้วครับ repair chip อันนี้คือ ที่คุณเห็น line up ของมันไม่เหมือนเดิมไม่ต้องแปลกใจครับอันนี้คือผมอัดกันแบบคนละรอบนะผม <laughs> รอบแรกที่ผมหาไม่เจอจริงก็เลยมาใหม่นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าเอมิลี่อยู่ตรงไหนนะครับ แย่ละ เอมิลี่อยู่ตรงไหนวะ ผมเจอเธอแล้วนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเธออยู่ใกล้ๆกับห้องไหนอะดิ โอเคมัน warp มาได้นะครับโอเคเราเอา repair chip ให้กับ เอมิลี่นะเอาละเอมิลี่กลับมาเร็ว
私は確かマキナちゃんに襲われて。
ถ้าฉันจำไม่ผิด ฉันโดนมากินะจัง โจมตี
もしかして君が私を助けてくれたの？
นี่เธอช่วยฉันไว้เหรอ ใช่แล้วล่ะ
ありがと
เพราะว่าพี่มาเก็บฉากจบน้องยังไงล่ะ ขอบคุณนะ
う。でもあなたと話してるところ
โอ้โห
誰かに見られると恥ずかしいし。
แต่ว่ามันน่าอายนะที่จะเห็นถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าฉันคุยกับเธอใครจะเห็นล่ะ ทุกคนเขา โดนมากินะจังลบไปหมดแล้วนี่ขนาดเราช่วยเธอเนี่ยเธอยังทำอย่างนี้กับเราเลย
さよなら。
ลาก่อน เอาล่ะคือเราต้องวิ่งตามเอมิลี่นะครับ เราวิ่งตามไปได้เลยปะ วิ่งโคตรเร็วเลย เราต้องวิ่งตามเอมิลี่นะครับ เรามีของอะไรกันมากินะจังได้บ้างตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะครับโอเค โอ้เสียงวิ่งเธอน่ารักมากเธอวิ่งไปไกลแล้วมากแล้วนะ เธอวิ่งไปไหนเนี่ยเอมิลี่ เราต้องฟังเสียงฝีเท้าปะ เอมิลี่จ๋า ถึงพี่จะไม่ได้ชอบเธอแต่ว่า ขอพี่เถอะนะพี่เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้ว โอเค เจอเอมิลี่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องเตรียมกินยานะครับ ที่ผมคิดไว้คือผมจะเตรียมกินยานะครับกด E แล้วก็วิ่งตามเธอไม่รู้ทันไหมนะฮะ
私のことを心配してついてきてくれたの？
คือเธอวิ่งตามฉันมาเพราะว่าเป็นห่วงฉันเหรอ เปล่าครับผมแค่อยากจะได้ฉากจบนะไม่สิใช่นะครับ เป็นห่วงนะฮะ
ありがと
ขอบคุณนะ
う。でも、あなたと話してるところ、
แต่ว่า
誰かに見られると恥ずかしいし。
มันน่าอายนะที่จะเห็นใครเห็นว่าฉันคุยกับเธอ จริงเหรอ
さよなら。
เอาละ วิ่ง ตามเอมิลี่ครับเร็ว ไปไหนแล้วเธอวิ่งโคตรเร็วเลยเอมิลี่ เฮ้ย โหเอมิลี่ ออดมากินะ มากินะจังพี่ขอตัวก่อน โหเอมิลี่ นี่เธอเป็นนักวิ่งที่ไหนหรือเปล่าวะเธอวิ่งแบบ ผมเห็นในแมปอยู่นะครับ โอ้ เอมิลี่ รอพี่ด้วย เธอวิ่งหายไปไหนแล้ว โอ้ เธอวิ่งหายไปข้างบนนู้นแล้วนะครับ ไปเธอวิ่งไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้ผมคาดสายตาไปเธอหายไปแล้ว อ๋อ เอมิลี่ คือทำไมเธอวิ่งไวอย่างนี้ล่ะครับ
あ、また会いに来てくれたの？
มาหาฉันอีกแล้วเหรอนี่พอหรือยังเนี่ย ผมวิ่งไม่ไหวแล้วนะ ทั้งในเกมและในชีวิตจริงด้วยเนี่ย
私、思い出したことがあるんだ。
ฉันจำอะไรบางอย่างได้แล้ว
これ、私がいなくなったら読んでくれる？
เธอจะอ่านนี่ได้ไหมตอนที่ฉันไปแล้ว
それじゃあ、また後でね。
งั้นไว้เจอกันนะ ต่อไปเราต้องไปที่ด่านฟ้านะครับ I will be waiting for you on the rooftop <coughs> อุ้ยขอโทษนะครับไปที่ด่านฟ้านะครับ แต่ประเด็นคือ เหมือนผมจะยังไม่ได้เจอด่านฟ้าแต่ว่าเธอน่าจะวิ่งไปด่านฟ้าใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม วิ่งตามเธอไปนะครับ หรือเปล่าวะ เราเจอด่านฟ้าหรือยังวะ ฮอลเวย์ยังนะครับ มากินะจังไม่หันมาใช่ไหม เราพอจะมีอะไรกันได้บ้างอ๋อเราเรียกมากินะจังมาทางนี้ได้ไหม
ねえ、お待たせ。
เอา อะไรอะ
ムービーシーンかと思った。
คิดว่ามันเป็นหนังเหรอเนี่ย
残念。インタラク
เฮ้ย อันนี้ฉากใหม่นะไม่รู้คืออะไร ผมนึกว่ามากินะจังจะวิ่งไปหาบูคิมิจังแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเธอ เธอก็จะวิ่งมาหาเราก่อนเลย นี่มันก็แงอยู่แล้วนะ เอใจมากินะจังฉลาดครับ มันก็แงอยู่แล้ว โอเค น่าจะทางนี้นะครับ โอ้
マキナちゃん、距離を離されてしまいましたが、
ตอนนี้ <laughs> เหนื่อยทั้งในเกมและในชีวิตจริงเลยนะฮะ
勝負はまだまだ分かりません。
โอเค เราดูซิว่า หลังจากที่เราเปิดไปแล้วเราจะเจออะไรนะครับ ฉากจบแบบไหนที่รอกันอยู่
マキナちゃんは追いつくことができるでしょうか。
เอมิลี่ พี่มาหาแล้ว เฮ้ย อันนี้คือฉากจบแบบดีเหรอเนี่ย
どうやって巻き返すか楽しみですね。
เดี๋ยวประกาศอะไร ฉากจบแล้ว นี่มันโรงเรียน นี่ฉันกลับมาแล้วเหรอ
ごめんね。こんなところに呼び出して。
ขอโทษนะที่อยู่ดีก็เรียกเธอมาแบบนี้น่ะ โอเค แล้วอะไรเหรอ
どうしてもあなたに伝えたいことがあって。
มีเรื่องที่ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องบอกเธอให้ได้ แล้วเธออยากจะบอกอะไรฉันงั้นเหรอ
私、やっと気がついたの。
ในที่สุดฉันก็รู้ตัวแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่า
マキナちゃんがみんなの好感度パラメーターを改造してたことに。
มากินะจังน่ะ ปรับแต่ง พารามิเตอร์ของทุกคน กราฟคือกราฟความชอบนะ อะไรนะ มากินะเหรอ
だっておかしいでしょ。恋愛ゲームマスターのあなたがみんなに嫌われるなんて。
ก็มันแปลกใช่ไหมล่ะที่ทุกคนน่ะเกลียดเธอ นี่มันเป็นเกมจีบสาวใช่ไหม ไม่ใช่หรือไงล่ะ ก็นั่นน่ะสินะ
それでもあなたは何度も会いに来てくれた。
แต่แล้วไม่ว่าจะกี่ครั้งเธอก็ยังกลับมาหาฉัน
ひどい態度ばかりとってる私に。
ทั้งๆที่ฉันทำตัวไม่ดีกับเธอ
それで私、やっと本当の自分の気持ちに気がついたの。
ในที่สุดฉันก็ได้รู้ตัวแล้วว่าฉันรู้สึกยังไง มันคงไม่กาวใช่ไหมเนี่ย
あなたのことが好きです。
โอเค ผมนึกว่าจะแบบกาวนะครับ ฉันชอบเธอ เฮ้ย อันนี้คือ 2N เหรอเนี่ย ไม่ดิ มันต้องมากินะจังสิวะ
あんなにひどいことばかり言っちゃったし、嫌われちゃったよね。
ถึงฉันจะพูดเรื่องแย่ๆกับเธอ แต่เธอควรจะเกลียดฉันสิใช่ไหม ฉันไม่ได้เกลียดเธอหรอกนะ ฉันชอบเธอนะเอมิลิ
なんでだろう。嬉しいのに涙が出てくるなんて。
ฉันไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่ว่า อยู่ฉันก็ร้องไห้ ฉันต้องมีความสุขแน่ๆ
ねえ、知ってる？この学校の伝説を。
เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นฉากจบที่แท้จริงวะเนี่ย บ้านะ แต่ว่า แล้วมากินะจังล่ะ ผมรักแค่มากินะจังเท่านั้นนะ เธอรู้ตำนานของโรงเรียนนี้ไหม
ベルの下で結ばれた二人は永遠に一緒だっていう伝説。
ตำนานที่บอกว่าถ้าผู้คนเนี่ย อยู่สัญญาที่อยู่ด้วยกันใต้ระฆังเนี่ย พวกเขาจะไม่มีวันแยกจากกันอีก
これからもずっと一緒にいようね。
พวกเรามาอยู่ด้วยกันตลอดไปเถอะนะ เฮ้ย มาว่ะ นางเอกหลัก เอ้า มากินะจังมาแล้ว
愛の力が私が上書きした世界を書き換えてしまったというの。
ด้วยพลังแห่งรัก มันเขียนทับโลกใบนี้ที่ฉันได้สร้างเอาไว้
私の負けよ。
เธอชนะแล้ว เฮ้ย มากินะจังยอมง่ายๆเลยวะ เฮ้ย ก็โอเคนะฉากจบนี้ โอ้ ถือว่าเป็นฉากจบที่คุ้มค่าดีเหมือนกันครับ เราไม่เคยเห็นมุมนี้เลยครับ เอมิริปกติเธอไม่มีบทอะไรเลยฮะ นอกจากให้เราคาเบะดง น่าสนใจดีฉากจบที่อัปเดตเข้ามาใหม่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบทพูดมันยังน้อยเหมือนเดิมของเกมนี้ เขาน่าจะใส่บทพูดมาเยอะๆหน่อยนะจริงๆตอนฉากจบอะ อันนี้ก็คงไม่มีอะไรใช่ไหมเราคงไม่ต้องดูสินะ ผมจะคลิปไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เอ้ย เฮ้ย มันมีต่อไปเฮ้ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันชนะหัวใจของนางเอกหลักได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ฉันจะไปตามจีบตัวละครรอง นางรองนะครับ ฉันจะควรจะเลือกใครดี เอ้า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ฉากใหม่ เฮ้ย หรือมันวนลูปว่ะ บั๊กหรือเปล่า นี่มันวนลูปหรือเปล่าเนี่ย
許さない。
ผมไม่นะครับ ไม่มีวันยกโทษให้นายแน่
ずっと一緒って言ったよね。
ทั้งๆที่เธอบอกว่าจะอยู่ด้วยกันกับฉันตลอดไป
裏切り者は絶絶対に許さないんだから。
ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้คนทรยศเอ้ยแต่ว่าเสียงน้องนี่ ไม่ได้ดูขึงขังเหมือนตอนแรกนะครับเนี่ย ผมขออธิบายนิดนึงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจผิดว่าเป็นเสียงของน้องมากีนะนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ เป็นเสียงของเอมิลี่นะครับ โอเค ต่อเลย โอ้ โอเค มีบทพูดตรงนี้มานะ ผมนึกว่ามันวนลูปมาตอนแรกนะ เปล่านะ ไม่ใช่นะ แล้วมันมี end credit 2ทีด้วยนะ แล้วเมื่อกี้ผมข้ามมามันมีอะไรด้วยวะ คิดว่าน่าจะไม่มีนะครับ คิดว่าน่าจะไม่นะ อันนี้ก็เราก็น่าจะสคิปได้เลย โอเค อันนี้ก็ออกจากเกมจริงละ โอ้ ถือว่าน่าสนใจนะครับ อัปเดตที่เขาอัพมาเนี่ย นี่เขาอัพมาเหลืออีก 5 ฉากนะครับ โอ้ ถือว่าน่าสนใจครับฉากนี้ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะจบแค่นั้น เดี๋ยวมีฉากพูด บทพูดตอนท้ายด้วยอีกหน่อยก็ดูดีนะ ดูดี ดูดี ก็ งั้นสำหรับ part นี้ผมขอพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ผมบอกเลยว่าผมอัดนานมากฮะ เพราะมันวิ่งหาของแบบ ไม่อยากจะคิดเลย ก็ bye bye แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวผมมาเก็บฉากจบต่อเรื่อยๆนะฮะ